สวัสดีครับแม็กกรธัสส์ครับ
เป็นไงคะวันนี้ออกงานคนเดียวมัน
ครับ โอ้ใช่น้องนัทไม่มาด้วยแต่ว่ายังดีนะครับผมที่มีเพื่อนๆดูมันดีมาแล้วก็มีเพื่อนเจนหนึ่งมาหลายคนเลยครับแต่ว่าน้องนัทติดภารกิจครับผม
แต่ส่วนใหญ่เขามาเป็นคู่เรามาเป็นขี้นะพี่แม็ก
ไม่เป็นไรเรามาเฉิดฉายไงเรามานำร่องไว้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าพาน้องนัทมา
แต่ว่าคุณก็มากับน้องนัทบ่อยนะ
อะไรนะครับ
ก็ออกงานกับน้องนัทบ่อย
โอ้ยปกติก็จะออกงานด้วยกันสักแบบ90%นะครับ เวลาน้องนัทไม่มาด้วยก็จะแบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช
โอเค add on นะเนาะเข้าใจ
่ ใช่ add on ระหว่างทางครับผม
อ่ะเป็นไงล่าสุดแบบมีการแบบว่า
<laughs> ครับ
เอาเริ่มก่อนเริ่มจากคลิปก่อนที่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักเวอร์ชันแม็กนัท
อ๋อ ก็ <laughs> หอมหัวหน่อยไง
แต่หลายคนบอกว่าพี่แม็กหอมน้องนัทแบบว่า หัวแทบเข้าไปในตุ่มเลยนะ
มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์ครับเป็นสไตล์เป็นสไตล์ใช่ครับสไตล์หัวจุ่มไงที่แบบแฟนคลับเขาตั้งให้ว่าแบบคู่นี้ชอบหัวจุ่มอย่างนี้สไตล์หัวจุ่มครับ
อ๋อเป็นสไตล์แบบพี่แม็ก อ๋อ แต่มันเป็นรักแบบว่าเต็มปอดมากเลยนะมันแรงมากเลยนะ
ก็ไม่ได้เจอหลายวันครับ
มันคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็โอ้ หมั่นเขี้ยวอ่ะพูดตรงๆนะน้องนัทอ่ะ
แล้วแบบมีแบบแฟนๆบอกว่ามีไลฟ์แบบว่าน้องนัทก็ไลฟ์ให้ทุกคนอิจฉา
ครับ อ๋อที่กำลังจะไปกินข้าวกันแล้วก็เลยแบบรถติดนิดนึงเนอะก็ทำอะไรดีก็เลยไลฟ์กันหน่อยนึงแป๊บหนึ่งให้แฟนๆหายคิดถึงไง
แล้วทำไมเราไปสองคนล่ะเราทิ้ง AR ไปที่อื่นเลยเหรอ
ก็เราไปกินข้าวกันครับแล้วก็ไปกินกัน หลายคนแหละแต่ว่าก็ไปเจอกันที่นู่นอะไรอย่างงี้ครับใช่ใช่ใช่
เออ ไม่เจอหลายวันมาคิดถึงไหม
ก็อุ้ยนี่หลายวันแล้วนะ ก็เดี๋ยวเจอก็ต้องขอเอาอีกไหมหอมหัวหน่อยอะไรอย่างงี้
จะดีเหรออันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นพี่แม็กทำแล้วนะ
<laughs> ครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นอ่ะ
พี่แม็กต้องพี่แม็ก
อ๋ออุ้ยดีเลยแม็กชอบแม็กชอบอ้อน
เออ เอองั้นรอบหน้าเราเห็นคลิปเป็นพี่แม็กเป็นที่รักแล้วนะให้
ได้ หอมหัวหน่อย ครับผม
อุ้ย
อุ้ย
เรามีแขกรับเชิญมายังไงน่ะ
ครับผม
อุ้ยจริงเหรออย่างนี้ได้เหรอ
<laughs> เฮ้ย
ได้เรา
ได้ด้วยเหรอ
add on ได้แบบนี้ได้เหมือน
ก็
อ่ะ
กัน
ผมไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวครับเห็นเขาเหงาก็เลยเดี๋ยวมา
ครับ
อ๋อ
ด้วย
อ๋อ
ก็เลยไปยืนเป็นเพื่อนเพื่อน่
ใช เห็นพอดีเป๊ะเลย
อ่า ครับ
ไหนไหนไหนพยานบอกหน่อยซิพยานบอกหน่อยว่าเนี่ยเขาคุณเห็นคลิปหอมหัวเขาหรือยัง
อยู่ว่าตอนที่ถ่ายหอมหัวหรือยัง
อ๋อดูครับ
เป็นไง
หอมก็เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วก็หอมจริงจังมาก
เออ
ครับผม
ไหนเล่า moment ที่เขาไปกินข้าวกันให้ฟังหน่อยสิ ถ้าเราให้เขาเล่าเขาอาจจะไม่ยอมสารภาพ
ก็ ก็ ชอบร้องเพลงทั้งคู่นั่นแหละครับแล้วก็แบบ
อ๋อ
ร้องเพลงคู่กันน่ารักน่ารักไม่มีอะไรกินข้าวปกติ
ใช่ใช่ ปกติจะไม่ค่อยร้องนะแต่ว่าวันนั้นร้องเพราะว่าทุกคนแบบช่วยบิวอัพเฮ้ยเวอร์แล้วทุกคนช่วยแต่ดีมากทุกคนช่วยบิวมากม่อนพักกันอ่ะช่วยบิวแม็กก็เลยแบบร้องแล้วก็ร้องกับน้องนัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเสียงดีมากเลยนะ เอ้า เสียงดีจริงๆว่าไม่ได้เลย
ครับ
เรื่องจริงอุ้ยมาพอดีเลยครบเลยคราวนี้
แล้วเราก็มา แล้วเราก็มีแขกรับเชิญมาอีกสองคน
อ่าเขาเรียกว่า
มาจากไหนก็
ฮัลโหล
สดสด no script สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ ถอยหลังซะหน่อยค่ะถอยหลัง
นี่เพิ่งเจอกันเลยนะเนี่ย นี่เพิ่งเจอกันเลยนะเนี่ย ครับสวัสดีครับ
แล้วเราก็มีแขกรับเชิญเพิ่มอีกสองคน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไหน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 ไปล้างยี่หน่อยสิแขกรับเชิญทั้งหลาย
ครับ
ครับ
อ่ะไหนไหนก็ไหนไหนแล้วมาครบขาดไปหนึ่งคนเนอะ
อะไรกันครับเนี่ย
ครับโอ้ย
คิดถึงตัวเล็กเลยนะ
ขาดใครไปนะขาดใครไปนะ
ขาดน้องนัท
เอ้
เฮ้ย
น้องนัทติดภารกิจคิดถึงสิ
ยคิดถึงไหม เอ้ย
ปกติออกงานด้วยกันตลอดไงแต่ว่าแบบไม่อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
โอเค ก็จริงอ่ะน้องติดมันติด
เออเอามาพูดดีกว่าล่าสุดที่เขาประกาศไปแล้ว fan meet tour
ครับ เอ
เฮ้ยมันตื่นเต้นนะ
อ ใช่ใช่ประกาศไปหลายประเทศเลยฮะแต่ประเทศแรกที่เรากันจะไปก่อนเลยก็
ครับผม
ไทเปเลย
ไทเปครับผม
ไทเปครับผม
ไทเป
ตื่นเต้นมากครับเพราะเป็น fan meeting ครั้งแรกของซีรีส์พวกเราครับ
เออ
Two Worlds ครับผมก็
ครับ ครับผม
จะอยากให้แฟนๆเนอะใครที่อยากจะไปดูพวกเราจากที่ไทยนะเชิญเลยนะครับผมไปเจอกันได้ที่ไทเปเลยครับ
ครับผม ได้เลยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
และแน่นอนมีในไทยด้วยใช
ใช่ใช่ครับ
เราจะมีอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
่
โอ้โห
หุย
อ่ะ
บอกได้เลยไหมบอกได้เลยไหมหรือ
ใครก่อนดี
อ่ะรวมๆแล้วกันแง้มๆ
อ่ะแง้ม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 แล้วกัน
แง้มแง้มแล้วกัน
เซอร์ไพรส์ของพวกเราอ่ะ
ครับ
ทุกคนจะเห็นพี่แม็กซ์ในอีกร่างหนึ่ง
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้ยไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
Two Worlds เคยแม็กสองร่างเหรอ
เออเออฮะ
ไม่เป็นร่าง
น่าสนใจนะ
ใช่
ห้าคนน่ะ แปลงร่าง
ครับ ครับ
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยแหละครับเซอร์ไพรส์ของพวกเรา
แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบอ้าวสรุปพักไม่ไป
อันนี้อาจจะไม่เจอฮะ
อันนี้ก็ลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นให้ไม่เป็นลุ้นให้ไม่เป็นอย่างนั้นลุ้นให้
ให้ไป
ขอบคุณครับผม
ไม่เป็นอย่างนั้นครับผม
แล้วเราจะขนความพิเศษอะไรไป
อะไรนะครับ
เราจะขนความพิเศษอะไรไปให้
ผลความพิเศษก็โอ้ย อย่างที่บอกเนอะเป็น meet แรกของที่ต่างประเทศครับผม
ครับ
ครับ
ความพิเศษอย่างแรกเลยคือเราแบบโหเราใส่ใจเต็มแบบ
ครับผม
ให้ energy เกินร้อยแน่นอนมีร้อยใส่พัน
มีร้อยใส่ ครับมีพันใส่ไป
มีซันใส่หมื่น
ครับผมมีหมื่น
พอ
มีมือใส่ร้าน
ใส่ไป
มีหมื่นใส่แสน
ครับผม
ทีละ step สิโอ้แต่ว่า
ใช่
นี่เรา
พอก่อน
คณะตลกด้วย
เออครับ
ใช่ ผมมาเริ่มงงนิดนึงแต่ว่าหมายถึงว่าเราจะมีโชว์สุดพิเศษแน่นอนเนอะไม่ใช่แค่แบบร้องเพลงนะแต่จะมีอะไรอีกก็ต้องรอติดตามเลยครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ spoil หนักมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะมีที่ไทยด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ครับใช่ครับ
่
ฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตาม
อ่ะ
ครับ
อ่ะเอาเลยครับพี่แม็ก
ครับก็ฝากแฟนๆ Two Worlds ทุกคนนะครับผมถึงซีรีส์จะจบไปแล้วเนอะแต่เราก็ยังแบบอยากเจอยังคิดถึงทุกคนอยู่เลยนะครับก็มาเจอพวกเราให้หายคิดถึงได้เนอะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
fan meet ประเทศไหนๆเนอะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็มีที่ประเทศไทยด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนเนอะมาเจอกับพวกเรานะครับผมมามอบความสนุกแล้วก็มาใช้เวลาแห่งความสุขไปด้วยกันนะครับผมก็อยากให้เจอทุกคนมากๆครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณคัรับ
บ
3 1ได้ถึง4
To Star Society.